ก็ตัวเราเป็นนะฮะตัวละตัวชูละเนี่ยก็ตัวชูเนี่ยก็
เออ
เออ
นั่นแหละ
ตัวชูอายุ ตาเด็ดซาซาละ ก็ตัวมาชูตัวก็ อืม
Chúa chừng cho nó chừng cú cú.
เจ๊
โป๊ะอ้าวโป๊ะ
โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
อืม
ใช้แต่ตัวเนี้ยจีน่า
จะขอเปตื้อเตอเตอนี่เดี๋ยววะ
หลอกชา
มูลค่า
เออ
เออ จังสันแหละ
เออ นั่นแหละเออ
เขาอยู่ช่อยชอบกินเต่าชอมันให้รอบตัว
นั่นแหละ
นินจาดิ
ไม่เขาอยู่ที่คือที่ที่ที่จอบที่จุดมันให้ชีรอบตัว
จ่อให้อะเชี่ยวต่อต่อ ตัวจุ๊บตัวนับมัว
ตัวต่อเอต่อดูที่ไหนเนาะ
ตัวตัวกุเลียจุ๊บไป
ดูวะ
ตัวที่ต่อเนาะเออตัวที่ต่อเนาะ
เนี่ยจุ๊บกุเลียตัวนับมัว
เออ
ตัว
นี่ให้ลูกน้องให้ลูกน้องเออนั่นแหละ
นี่จุ๊บกุเลียนี่เอ๊ะ
นั่นแหละ
ตัวจุ๊บดีกว่า ก็มาก็ตัวเลยขอซะเนี่ยจุ๊บมา ยังเหลืออีกสามสี่ห้าดาวนู่น ตัวอีกตัวมาไกลอีกนี่ ตัวอีกยังไม่ตรงเลย
จิตตกขอตื่นวะกูตื้อ
ขอน้อยเนี่ยเนี่ยขอน้อย
ก็ไม่เท่า ตัวแค่
ตัว
ไป ไป ไปวัยรุ่น
อ๋อหนึ่งตัวอีสานเลย
ไปวัยรุ่น
เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วมันล่วง
แตก
ไม่ได้แตกมันหลุด
พูดตัวจันเรียนอะไรเหรอ
嗯，你不，不你不点，那么不是啊？
ดูดูดูจะกว่าจะได้กินเฮ้ยเบา
อ้วนไปเรียนไหมอ้วน
อ้วนบอกโอ้โหไม่เรียนจบนานแล้วนะอ้วนนะ <laughs> เว้ย
เรียนจบตั้งแต่ สมัยโน้นละนะ
เร็วๆ เอ้ยก็เธอก็ให้เออ
เออเขาก็อีกทีเดียว เขาบุฟเฟ่ต์ทีเดียว
อ่ะมาเปลี่ยน
เปลี่ยน
จะลูกใครหน่อยจี
ด่า
ตีเข้มใช่ไหมลูก
ขอดาว
เนื้อไก่ของเอของเออาจินเด้อของคนของไก่บ้านใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ้าหรอ
อืมลูกนอนลูกเอ เป็ดไข่เป็ดเออไข่เอที่อยู่ร้อนเหรอฮะ
เออไข่ปลอมปะเนี่ย <laughs>
ไข่กิน
เออ
เออ
นั่นแหละ เออเออ
เออนั่นแหละ
เออ
หมอหมอ
นี่นี่
โอ้ยกำลังดีละ
นี่
ดีเลยเหรอ
เออ
พูดเรา
เออเอออ๋อมีอยู่นะเรียนไปกันเถอะ
อโยรักทางคาบที่หนึ่งมาแล้ว
<laughs> โอ๊ยกี่โมงแล้วเนี่ยแปดโมงยัง
ไม่รู้
ได้เวลาเรียนแล้วมั้ง
จงเอาลัว
อยู่ไรอยู่
ได้เวลาเคารพธงชาติแล้วไป
บอกชาลีอยู่
มาเตี้ยวเสร็จยัง
บ้า
เยี่ยมไปส่งไปไปส่งบัตเตอร์ไป
ไป
เดี๋ยวไปส่งตามหัวตาจอย
เออ
งานยังไม่เสร็จเลย
เฮ้ย
ไอ้เมียวเป่า
บอกตัว
เป่าตัว
เอา
เป่าจีเต็งเออ
เดี๋ยวนี้ตัวอีเราจะไล่เหรอ
เอออีหลือ
ไล่ ที่เดียว
อุ้ยเธอเธอดูเพื่อนข้างๆด้วยนะ
ละละ
นี่
ลองเดินตาเลยโอ้ย
เอ้าตัวไปรุ่นเนาะเจ้าเรือ
ไกลละ เออ
เออ
เออขอที่จะตาเองให้มั้
ตัว ตัวตัวที่จ้ะ
โถ่ย
อ้วนเราก็ตัวอ้วน
ตัว ก็ชัดตัวก็ก็จุดตัว
เออ
这就给，
ก็ตัวหรอ
เออ
他就做人这样妈妈我，
มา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 
用几打，
เออ
ตัวน่ะ
อื
มึงจิตา
อ
เอ้ยอีเจเนาะ我ก็做的用东西
ไล่ละ
ใช้ขอที่ได้ถึงห้าของนอนเด้อ
เดี๋ยว
อ่า
เออพื้นที่อยู่เต็มโม
ตอนนั้นเออ
อืม
ก็ตก็ต่อต่อเนี่ยตัวคนเด้อโอ้ย
อืมเอออืมอืมต่อต่อต่อ
โอ้ แหน่ทำเป็นพืช
<laughs>
มันอยู่ที่มือไป
ไล่กัน
nó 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 ok đó
ไป
เต่าตา
nó
เออเทรอลูก
นี่อ่ะ
อืม
มันหลงหมดอยู่เจ้
อืม
อ่ะดู
ปัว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 อยู่เต้นอยู่เต้นอยู่เต้นไทยอยู่
ทำไงวะ
有点说的啥？
<laughs>
แล้วกั้นเฉยเลย
อืมกูรอเจ้า
นอนชื่อซื่อ
นี่
ไข่ส้ม
นี่เอาแค่นี้เอาให้มันมีเคี้ยว
这ตัว
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว
sau khi chỉ có sau cái sao không đúng đấy.
ๆยังดูเด้มัน
nó có cầu chú cha cho nó chứ.
พัตเตอร์กินข้าวหมูหรือยัง กินข้าวเร็วๆสิ
เอออย่าเพิ่ง
เรียบร้อย
โอเค
กินเนื้อกะ
โอเค
กินเนื้อกะ
Có hương nhỉ?
เออเอาเลย
Có mấy mấy đó.
โอ้ตัวบาตาเฮาเลยตัวตัว
Rồi có.
โอ้โลดโหใช่
<laughs> มีอย่างนี้ด้วยเว้ย
Không là nhiều không là.
โอ้ย